เอ่อคุณผู้ฟังเคยรู้สึกเหมือนผมไหมครับ พักหลังๆเนี่ยเวลาไปไหนมาไหน โดยเฉพาะแบบคาเฟ่ร้านอาหารเปิดใหม่ๆ มันรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆกันไปหมดเลย การตกแต่งร้านเอ่ย playlist เพลง หรือบางทีก็เมนู คือมันก็สะดวกสบายดีนะครับ แต่มันมีความรู้สึกแปลกๆนิดนึงแบบ เหมือนมันขาดอะไรบางอย่างไปอ่ะเอ่อไม่มีชีวิตชีวาเท่าไหร่
อืม เป็นความรู้สึกที่ดิฉันว่าหลายคนน่าจะเชื่อมโยงได้นะคะ ยุคนี้เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องความชอบส่วนตัวนะคะ แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเหมือนกัน ทั้งเรื่องจิตใจเราแล้วก็สังคมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปด้วย
ครับผม ซึ่งมันไปตรงกับที่ DediesTorytellings ผู้เขียนหนังสือ โหยหาความแท้ในโลกที่เหมือนกันไปหมด เขาเล่าไว้เลย มีช่วงหนึ่งที่เขารู้สึกว่าความสุขง่ายๆ อย่างกินของอร่อยเนี่ย มันมันไม่ฟินเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่ารสชาติมันแย่ลงนะ แต่แบบบรรยากาศรอบๆ ตัวมันดูแห้งๆ เหมือนของที่ปั๊มออกมาจากบล็อกเดียวกันหมด
ใช่ค่ะ มันเป็นภาวะที่น่าสนใจมาก ที่มันบอกอะไรเกี่ยวกับความต้องการลึกๆของเรา ท่ามกลางโลกที่แบบเหมือนกันไปหมด แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยชวนสำรวจความรู้สึกนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดครับ ทั้งเรื่องอาการโหยหาอดีตที่เรียกว่า nostalgia เนี่ย แล้วก็ความรู้สึกเบื่อๆกับอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆในปัจจุบัน โดยเราจะอ้างอิงเนื้อหาจากหนังสือโหยหาเล่มนี้เป็นหลักเลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ ลึกๆแล้วภายใต้ความรู้สึกพวกนี้เราตามหาอะไรอยู่กันแน่ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมครับ nostalgia หรือ nostalgia ที่ในหนังสือพูดถึงเอ่อจากที่ผมอ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่คิดถึงวันเก่าๆลอยๆนะครับ แต่แก่นของมันจริง ๆ คือการเหมือนโหยหาความรู้สึกปลอดภัย ความอบอุ่น ความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันที่เราเคยได้สัมผัสในอดีต ซึ่งมันถูกกระตุ้นได้จากหลายอย่างเนาะกลิ่นเสียง หรือว่ารสชาติอาหาร
ใช่เลยค่ะ จุดที่น่าสนใจมากคือสิ่งที่เราจำและโหยหามันจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวข้อเท็จจริงนะคะว่า ตอนนั้นกินอะไรที่ไหน แต่คือความรู้สึกณโมเมนต์นั้นต่างหาก อย่างร้านเก่าๆที่เราคิดถึง บางทีอาจจะไม่ได้อร่อยที่สุด หรือสะดวกสบายที่สุดหรอกค่ะ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวนะคะ เสียงหัวเราะ บรรยากาศเฉพาะตัว กลิ่นที่คุ้นๆ อะไรพวกเนี้ย มันรวมกันเป็นความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยที่ใจเรามันมันเรียกหา
อืมจริงครับ มีประโยคในหนังสือที่ผมว่าคมมาก เขาบอกว่าเราไม่ได้อยากกลับไปกินข้าวที่ร้านเดิม แต่อยากกลับไปเป็นคนคนนั้นอีกครั้ง โห มันชัดเลยว่าจริง ๆ แล้วเราโหยหาสภาวะทางอารมณ์ตอนนั้นมากกว่าตัวร้านหรือตัวอาหารซะอีก
ใช่ค่ะ เป็นความรู้สึกที่เราอยากกลับไปสัมผัสอีก
แล้วแล้วไอ้ความรู้สึกเบื่อเบื่อๆกับความเหมือนเหมือนกันแหละครับ ที่หลายคนเป็นกับร้านยุคนี้ คาเฟ่สีขาวๆมินิมอลโต๊ะไม้ เมนู clean clean เพลง lo-fi เบาๆ อะไรแบบเนี้ยคือมันเหมือนพยายามสร้างความคุ้นเคยความสบายใจก็จริงนะ แต่มันกลับ ไม่ค่อยสร้างความทรงจำที่ชัดเจนเท่าไหร่เลย มันเกิดจากอะไรครับ
ผู้เขียนเขาเรียกภาวะนี้ว่า existential boredom ค่ะ หรือแปลเป็นไทยก็อาจจะประมาณ ความเบื่อหน่ายเชิงอัตถิภาวะนิยม มันไม่ใช่แค่เบื่อแบบไม่มีอะไรทำนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่างเปล่าที่ลึกกว่านั้น เกิดขึ้นเมื่อสิ่งรอบตัวเรามันขาดความหมายนะคะ ขาดเรื่องราวเฉพาะตัวหรือความเชื่อมโยงกับเราจริง ๆ เหมือนมันมีคำถามในใจตลอดเวลาว่า เออ สิ่งนี้มันสำคัญกับชีวิตเราจริงหรือเปล่า ในโลกที่ทุกอย่างมันดูทดแทนกันได้ง่ายไปหมด
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาสวยงามหรือสะดวกสบายเนาะ แต่เป็นเรื่องที่มันขาดความเชื่อมโยงทางความหมาย เหมือนกับที่ว่าเราไม่ได้เบื่อกาแฟ แต่เบื่อที่กาแฟทุกแก้วมันเหมือนกันไปหมดในแง่ความรู้สึก
ใช่ค่ะ
บางทีสิ่งที่คนเราต้องการลึกๆ อาจจะไม่ใช่แค่ของใหม่ๆ แปลกๆ แต่เป็นความจริงใจ ซึ่งมันอาจจะหายากขึ้นในยุคที่ทุกอย่างดูเป๊ะ แต่ไร้ร่องรอยความเป็นคน
ซึ่งนั่นแหละค่ะ มันก็เชื่อมโยงไปถึงการแสวงหาความแท้ หรือ authenticity ที่หนังสือพูดถึงเลย ในโลกที่ทุกอย่างมันถูกคัด ถูกแต่งให้ดูดี ให้ขายง่ายเนี่ย สิ่งที่มักจะหายไปคือความเป็นธรรมชาติ ความไม่สมบูรณ์แบบแต่จริงใจ หรือร่องรอยของความใส่ใจที่เราสัมผัสได้จริง ๆ
เหมือนพวกร้านเก่าๆ ที่เราอาจจะยังพอเห็นอยู่บ้าง ที่บางทีอาจจะไม่ได้หรูหรา ไม่ได้สะดวกเท่าร้านใหม่ แต่ให้ความรู้สึกบางอย่างที่มันต่างออกไป
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ร้านอาหารตามสั่งเจ้าประจำที่ป้าลุงว่าเรากินเผ็ดแค่ไหน หรือร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาปรุงรสให้เราตามใจชอบ หรือแม้แต่ร้านกาแฟโบราณที่ลุงเจ้าของร้านบรรจงชงแต่ละแก้วเอง คุยกับลูกค้าไปพลางๆ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ล่ะค่ะที่มันสร้างความผูกพันทำให้เรารู้สึกถึงหัวใจที่ใส่ลงไป ไม่ใช่แค่ทำตามสูตรสำเร็จรูป
ครับ ฟังแล้วนึกถึงประโยคที่ว่า ความไม่สมบูรณ์ของร้านเก่า คือความสมบูรณ์แบบของความจริงใจ ไอ้ร่องรอยเล็กๆ น้อยๆนี่แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์จริง ๆ ซึ่งอาจจะหายากขึ้นในยุคที่เน้นแต่ประสิทธิภาพ ความเป๊ะ
เชื่อมโยงกับอะไรได้ยากขึ้น หนังสือเขาเสนอว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณของหัวใจที่ละเอียดขึ้นก็ได้นะคะ
คำว่าหัวใจที่ละเอียดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราอ่อนไหว เปราะบางหรือผิดปกตินะครับ แต่หมายถึงการที่เราเริ่มเอ่อรับรู้มิติที่มันลึกกว่าแค่หน้าตาหรือประโยชน์ใช้สอยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละค่ะ คือการที่เราเริ่มไวต่อความงามในความจริงมากขึ้น เริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่มันเติมใจเราจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ของใหม่ ของแพง หรืออะไรที่กำลังฮิต แต่เป็นสิ่งที่มีความหมาย มีเรื่องราว มีความจริงใจ ซึ่งผู้เขียนมองว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการเติบโตทางจิตใจนะ ที่เริ่มมองหาสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณได้จริง
อืม งั้นก็แปลว่า คนที่เริ่มเบื่อความเหมือน อาจจะไม่ใช่คนขี้เบื่อ แต่เป็นคนที่กำลังตามหาความหมายในชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้ตัวก็ได้
ๆ อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
แล้วทีนี้พอเรารู้ตัวแล้วว่า เออ เรามีความรู้สึกโหยหาหรือเบื่อหน่ายแบบนี้อยู่ เราจะจัดการกับมันยังไงดีครับ ในเมื่ออดีตมันก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ ในหนังสือเขาก็แนะนำแนวทางที่น่าสนใจไว้นะคะ เรียกว่า reconnection therapy หรือการบำบัดด้วยการเชื่อมต่อ คอนเซปต์หลักๆ ก็คือ ถึงแม้เราจะกลับไปในอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับความรู้สึกดีๆ หรือคุณค่าความหมายจากอดีตเนี่ย เพื่อเอามาหล่อเลี้ยงปัจจุบันของเราได้ เหมือนเป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสิ่งที่เราโหยหากับชีวิตตอนนี้ค่ะ
พอจะมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่า จะทำ reconnection therapy เนี่ยทำยังไงได้บ้าง
มีหลายวิธีเลยค่ะ ที่หนังสือแนะนำไว้เช่นเอออย่างแรกคือการสำรวจพื้นที่เก่า ลองหาเวลาเดินเล่นในย่านเก่าๆ ที่ยังมีกลิ่นอายเดิมๆอยู่ อาจจะเป็นตลาดเก่า ชุมชนริมน้ำหรือแค่ซอยเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีคนเดิน ลองสังเกตตึกรามบ้านช่องวิถีชีวิต หรือแม้แต่เสียงกลิ่นรอบๆตัว มันช่วยดึงความทรงจำความรู้สึกเก่าๆ กลับมาได้ค่ะ
อืม อืม น่าสนใจครับ
หรือการลงมือทำค่ะ ลองทำอาหารสูตรเก่าๆ ที่เคยกินตอนเด็ก หรือสูตรของคุณย่าคุณยาย การได้จับวัตถุดิบ ปรุงเอง มันเชื่อมเรากับความทรงจำทางรสชาติได้ดีมาก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
การฟังก็ช่วยได้นะคะ เปิดเพลงเก่าๆ ที่มีความหมายกับเรา เพลงนี้มีพลังปลุกความรู้สึกเก่าๆ ได้ดีมากเลย สุดท้ายก็การสร้างบรรยากาศค่ะ จัดมุมเล็กๆ ในบ้านให้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย อาจจะเป็นมุมอ่านหนังสือริมหน้าต่าง มีต้นไม้ มีกลิ่นหอมๆ สร้างพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับข้างในตัวเอง
เป็นวิธีที่ดีเลยนะครับ มันไม่ใช่การหนีปัจจุบันไปหาอดีตเนอะ แต่เป็นการดึงเอาแก่นของความรู้สึกดีๆ จากอดีตมาใช้ในตอนนี้ เหมือนที่ว่าเรากลับไปไม่ได้ แต่เราพกพาความรู้สึกดีๆ จากอดีตไว้ในใจได้เสมอ
ใช่ค่ะ คือการบูรณาการอดีตเข้ากับปัจจุบันอย่างสร้างสรรค์
นอกจากเรื่องส่วนตัวของเราแล้วเนี่ย ในหนังสือยังพูดถึงประเด็นที่สเกลใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมครับ เรื่องเมืองที่ไม่มีความจำ อันนี้ก็น่าจะเชื่อมกับความรู้สึกโหยหาของเราเหมือนกัน
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ ผู้เขียนชี้ว่า การที่เมืองมันเปลี่ยนเร็วมากๆ ร้านเก่า ตึกเก่า แลนด์มาร์คเดิมๆหายไป ถูกแทนที่ด้วยตึกใหม่ๆ ที่หน้าตาคล้ายๆ กันไปหมดเนี่ย มันทำให้เมืองค่อยๆ สูญเสียความทรงจำร่วมไปเรื่อยๆ ลองนึกดูว่าถ้าสถานที่ที่เราเคยผูกพันตอนเด็กๆ มันหายไปหมดเลย มันก็เหมือนส่วนหนึ่งของตัวตนของความทรงจำเรามันมันถูกลบไปด้วยเหมือนกันนะคะ
โห ผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องวิวทิวทัศน์ แต่ส่งผลต่อความรู้สึกความเป็นตัวตนของคนในเมืองนั้นด้วยแหละครับ
ถูกต้องค่ะ เมืองที่ไม่มีร้านเก่า ก็เหมือนเมืองที่สูญเสียความทรงจำแล้วความทรงจำร่วมนี่แหละค่ะ ที่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์หรือ identity ทั้งของตัวเราเองและของชุมชน การที่เราเห็นแต่ของใหม่ ๆ ที่หน้าตาเหมือนๆกันไปหมด อาจทำให้เรารู้สึกไม่หยั่งราก ไม่ผูกพันกับที่ที่เราอยู่เท่าที่ควร แล้วก็อาจจะรู้สึกแปลกแยกได้ในที่สุด
ทำให้ผมนึกถึงข้อสังเกตที่ว่า เมืองที่ไม่ให้ค่ากับอดีต อาจจะสร้างอนาคตที่ไม่อบอุ่น เพราะความอบอุ่นมันมักจะมาจากความผูกพัน ความทรงจำที่เรามีต่อสถานที่ผู้คนนี้เอง
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่แนวคิดสุดท้ายที่หนังสือเสนอไว้ ซึ่งการมองความโหยหาในมุมที่เอ่อสร้างสรรค์มากขึ้น คือแทนที่จะมองว่ามันเป็นแค่การนั่งเศร้าถึงอดีต ให้มองว่ามันเป็นสัญญาณจากใจเราเอง ที่กำลังบอกว่าเรายังต้องการรู้สึกถึงชีวิตชีวา ความหมายและความเชื่อมโยงที่แท้จริงอยู่นะ
หมายความว่าไอ้ความรู้สึกโหยหานี่แหละ มันเป็นแรงผลักดันให้เราสร้างอะไรบางอย่างในปัจจุบันได้ด้วย
ใช่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปตามหาร้านเก่าๆ หรือรอให้ใครมาสร้างบรรยากาศที่เราโหยหาให้เสมอไป แต่เราสามารถใช้ความเข้าใจในความต้องการลึกๆของตัวเองเนี่ยมาสร้างร้านในใจของเราขึ้นมาเองได้ ร้านในใจในที่นี้อาจจะเป็นพื้นที่จริง ๆ ก็ได้นะคะ เช่นมุมโปรดในบ้าน หรืออาจจะเป็นกิจกรรม เช่นงานอดิเรกที่เราทำแล้วมีความสุข หรือแม้กระทั่งเป็นทัศนคติวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยเน้นความใส่ใจความจริงใจมากขึ้น
อ๋อ คือเปลี่ยนจากที่เราเป็นแค่คนโหยหา มาเป็นคนสร้างประสบการณ์ที่มันเติมเต็มความรู้สึกนั้นด้วยตัวเองเลย
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญคือการทำด้วยใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ความพิเศษของร้านในใจ มันไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบภายนอก แต่อยู่ที่ความหมายความรู้สึกที่เราใส่ลงไปในนั้น มันคือการนำเอาคุณค่าที่เราโหยหาจากอดีต อย่างความใส่ใจ ความจริงใจ ความเรียบง่าย มาปรับใช้ในการสร้างปัจจุบันของเราเองค่ะ
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ดีมากเลยครับ จากที่แค่มองย้อนกลับไป เป็นการเอาพลังจากความโหยหานั่นแหละ มาขับเคลื่อนไปข้างหน้า เหมือนที่หนังสือบอกว่าเราสร้างความทรงจำใหม่ที่มีกลิ่นของวันเก่าได้เสมอ สรุปแล้ว การที่เราได้มาลองสำรวจความรู้สึกโหยหาอดีต แล้วก็ความเบื่อหน่ายในความเหมือนเหมือนกัน ผ่านมุมมองจากหนังสือโหยหาวันนี้เนี่ย มันทำให้เห็นเลยนะครับว่า ลึกๆลงไปภายใต้ความรู้สึกเหล่านี้ มันคือการเดินทางเพื่อตามหาความแท้จริง ความหมาย และก็การเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม ทั้งกับโลกรอบตัวแล้วก็กับใจเราเองด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เอาเข้าจริงไม่ใช่สัญญาณของความผิดปกตินะคะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทางจิตใจ ที่ทำให้เราเริ่มมองหาสิ่งที่มันเติมเต็มความรู้สึกและความหมายในชีวิตได้จริง ๆ มากกว่าแค่สิ่งฉาบฉวยหรือกระแสที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ครับผม เพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยในวันนี้ ผมขอนำข้อความจากท้ายเล่มของหนังสือ โหยหาความแท้ในโลกที่เหมือนกันไปหมด มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ลองเก็บไปคิดต่อนะครับ ผู้เขียนทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ครับ ภาพร้านเก่าปิดประตูสนิท แต่ข้างในยังมีกลิ่นอาหารติดอยู่ และในใจเราก็ยังมีความทรงจำอบอุ่นนั้นไม่หายไปไหน ร้านนั้นอาจปิดไปแล้ว แต่ความอบอุ่นของมันยังเปิดอยู่ในใจเราเสมอ ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่า ร้านในใจหรือความอบอุ่นที่เราสามารถสร้างและรักษาไว้ในชีวิตประจำวันของเราเองนั้นสำหรับแต่ละคนแล้วมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร